ขอการสนับสนุนเป็นไลค์และ Subscribe สำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile ของ BlueArchive กับผม Sa-ru-to อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นั้นจะเป็นประวัติของ Shiromi Iori สไนเปอร์สาวสุดซวยแห่งคณะกรรมการวินัย waifu ของเซนเซหลายๆท่าน เอาละเรามาทำความรู้จักกับตัวน้องอิโอริกันเลยดีกว่านะครับ Shiromi Iori หรืออิโอริจังเป็นนักเรียนชั้นปีที่สองของสถาบันเกนาอายุในปัจจุบันก็คือ สิบหก ปี เกิดวันที่ แปด พฤศจิกายน ความสูงของอิโอริจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็น เอส สไนเปอร์ของคณะกรรมการวินัย มาพูดถึงรูปลักษณ์กันนะครับ อิโอริเป็นเด็กสาวที่มีผมสีเงินยาว โดยไว้ผมทรง twintail โบที่ใช้ประจำของอิโอริจะเป็นสีดำ ผมด้านหน้าของอิโอริจะเป็นผมม้าปิดดวงตาข้างซ้ายของเธอเอาไว้ ซึ่งดวงตาของอิโอรินั้นจะมีสีแดงคล้ายกับสีเชอร์รี่ ตัวเธอเป็นเด็กสาวที่มีผิวสีคล้ำ และจุดที่โดดเด่นที่สุดของเธอก็จะเป็นตัวหูเอลฟ์และก็หางปีศาจสีดำ เครื่องแบบที่ตัวอิโอริใส่ประจำก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาวสีขาว ที่แขนเสื้อนั้นจะมีปลอกแขนสีแดงที่เป็นของคณะกรรมการวินัยอยู่ ส่วนกระโปรงและเนคไทของตัวอิโอริเนี่ยจะเป็นสีดำ โดยเจ้าตัวมักจะสวมใส่ถุงมือสีดำเอาไว้ตลอด เจ้าตัวเป็นสาวน้อยที่มีความภาคภูมิใจในความเป็นสมาชิกของคณะกรรมการวินัย เป็นคนที่มีความ active สูง แต่ก็ขี้บ่นโดยเฉพาะเรื่องของตัวแสบในโรงเรียนที่ก่อเรื่องไม่เว้นวัน นอกจากนี้เจ้าตัวยังเป็นคนที่โมโหง่าย ปากร้าย ปากยางไทยยาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีความซินเดอเรลล่แหละนะ แม้ว่าบุคลิกที่พบเจอในระหว่างทำงานจะค่อนข้างก้าวร้าว ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ยกเว้นฮินะ แต่อิโอริก็เป็นสาวน้อยที่เหมือนกับคนปกติ เธอต้องการเวลาพักผ่อน ต้องการเวลาเที่ยวเล่นเหมือนสาวน้อยธรรมดาธรรมดาในบางครั้ง แต่ก็ติดที่ว่ามันไม่ค่อยจะมีโอกาสเท่านั้นเอง เธอให้ความหมายของกฎระเบียบไว้ว่ากฎไม่ได้มีไว้ให้ทำตามตลอด แต่ถ้าไม่ทำตามก็ต้องรับผิดชอบ และไม่มีกฎไหนที่ทุกคนยอมรับกันได้หมดหรอก ดังนั้นมันจึงต้องมีการบังคับ อิโอริเป็นนักเรียนที่พร้อมจะบวกมากที่สุดในคณะกรรมการวินัย เธอพร้อมที่จะลงมือขั้นเด็ดขาดกับนักเรียนทุกคนที่กระทำความผิดโดยไม่มีความปราณี เป็นหัวหน้าภาคสนามผู้แข็งแกร่งและไว้ใจได้ในคณะกรรมการวินัยเลยทีเดียว ทางด้านข้อเสียของอิโอริก็คือความมุทะลุและความดื้อรั้น เธอมักจะลืมรอบข้างทันทีที่พบกับศัตรู ซึ่งนั่นเป็นข้อเสียที่ทำให้ตัวเธอตกหลุมพรางง่ายๆอยู่บ่อยครั้ง และสิ่งที่มีชื่อเสียงมากกว่าบุคลิกของเธอนั่นก็คือความซวย อิโอริจัดว่าเป็นนักเรียนที่ดวงบอดมาก สำหรับคนอื่นแล้วความซวยมักจะมาหาแค่ตัวเอง แต่สำหรับอิโอรินั้นไม่ใช่ ตัวเธอ beyond มากกว่านั้น นั่นก็คือความซวยของเธอสามารถเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนร่วมทีมและคนใกล้ตัวได้ หรืออาจจะเรียกได้ว่าหายนะที่มีชีวิต เพียงแค่เธอพูดว่าอาจจะเป็นวันโชคดีของเราความสงบสุขก็จะหายไปในทันที หรือพูดว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่เป็นไร นั่นอาจจะหมายความว่าความซวยระลอกใหม่นั้นกำลังจะมาเยือนแบบ hypersonic หรือแม้กระทั่งเจ้าตัวจะไม่พูดอะไรแล้ว ความซวยมันก็เกิดขึ้นได้อยู่ดี แน่นอนว่าการจับฉลากเพื่อเข้าเวรมันก็ไม่ต่างกัน ช่วงที่อิโอริออกลาดตระเวนส่วนใหญ่จึงมักจะเป็นช่วงเวลาที่เธอไม่อยากเข้าเวรมากที่สุด เช่นตอนดึกหรือวันหยุดยาว เรามาพูดถึงตัวอาวุธประจำตัวของอิโอริกันบ้าง อาวุธประจำตัวของอิโอริก็คือไรเฟิลคาราบิเนอร์ เก้าสิบแปด เค เป็นปืนระบบลูกเลื่อนลำกล้องขนาด เก้าจุดสองคูณห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร เป็นไรเฟิลแสนธรรมดาที่ไม่ได้ติดกล้องช่วยเล็งเอาไว้ ตัวปืนนี้จะมีการติดหนามแหลมคล้ายคมเขี้ยวของสัตว์เอาไว้ โดยปืนนี้ตัวอิโอริตั้งชื่อให้มันว่า Crack Shot โดยเจ้าตัวเอ่ยอย่างภาคภูมิใจเกี่ยวกับอาวุธชนิดนี้ว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นจะไม่เลือกอาวุธที่ใช้ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้มันต้องใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆในการใช้งานมัน มาถึงทางด้านความสัมพันธ์ ส่วนใหญ่นั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการวินัยซะส่วนใหญ่ เริ่มตั้งแต่หัวหน้าของเธออย่างโซราสกิฮินะ ซึ่งเป็นคนที่ตัวอิโอริให้ความเคารพยำเกรง และที่สำคัญเธอกลัวมากเวลาที่ฮินะโกรธ และถึงแม้ว่าอิโอริจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการที่ต้องรับผิดชอบหน้างาน แต่ในบางครั้งเจ้าตัวก็ทำเกินกว่าเหตุจนโดนฮินะตำหนิเช่นกัน ซึ่งตรงส่วนของฮินะนั้นผมได้ทำประวัติของตัวน้องเอาไว้แล้วเช่นกัน อิโอรินั้นเป็นบุคลากรที่มากด้วยความสามารถ แต่ในบางครั้งตัวเธอคนเดียวก็ไม่สามารถจัดการปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ ท้ายสุดมันเลยลงเอยที่ฮินะต้องมาช่วยเธอในการเคลียร์ปัญหานั้น อิโอริรู้ถึงความแข็งแกร่งของฮินะดี และรู้ด้วยว่าหากวันใดที่คณะกรรมการวินัยไม่มีฮินะแล้ว ความชิบหายมันจะมาเยือนอย่างแน่นอน อิโอริเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มงวดเรื่องการกระทำผิดระเบียบ แต่เนื่องจากตัวอิโอริเป็นคนที่ active สูงมาก ในบางครั้งตัวเธอเลยกลายเป็นคนที่ทำผิดกฎซะเอง และเมื่อเจ้าตัวกลายเป็นคนที่ทำเรื่องไม่สมควร ฮินะก็จะสั่งให้ตัวเธอไปเขียนรายงานสำนึกผิดแบบเดียวกับที่สมาชิกคนอื่นต้องทำ ทางด้านของอาโกะ อาโกะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่อิโอริยอมฟังคำสั่งอย่างว่าง่าย ทั้งในฐานะของคนที่ตำแหน่งสูงกว่า และก็บุคลากรที่เป็นมันสมองของทีม ตัวอาโกะนั้นมีทั้งเล่ห์เหลี่ยมและยุทธวิธีในการรบที่น่าเชื่อถือ แม้ว่าคนหนึ่งเป็นมันสมอง อีกคนหนึ่งเป็นมือเป็นเท้า ถ้าคิดตามหลักสามัญสำนึกแล้ว ถ้ามันรวมกันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้นมาก เพราะเมื่อไหร่ที่สองคนนี้ร่วมมือกัน แผนที่วางไว้มันมักจะเจ๊ง ซึ่งหากถามเหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไร นั่นก็คงเป็นเพราะดวงล้วนๆ เมื่อคนดวงเกลือมาทำการร่วมกับคนดวงโคตรเกลือมันจะเหลืออะไรล่ะครับ มันก็ชิบหายสิครับ ตัวอาโกะมองออกว่าอิโอริมีนิสัยแบบไหน โดยเฉพาะเรื่องความเลินเล่อที่เธอต้องเตือนมากเป็นพิเศษ เธอมักจะเตือนเรื่องการทำงานของอิโอริ และบางครั้งก็มีการลงโทษให้เจ้าตัวไปทำงานเอกสารตอนที่ทำงานผิดพลาดด้วย ทางด้านของชินัสึทางชินัสึนั้นไม่ค่อยมีอะไรมาก ชินัสึนั้นเป็นรุ่นน้องของอิโอริและถือว่าเป็นคู่หูที่มักจะทำภารกิจร่วมกันอยู่บ่อยๆ เจ้าตัวเป็นคนที่มักจะห้ามปรามอิโอริไม่ให้ก่อเรื่องที่มันรุนแรง รวมถึงห้ามไม่ให้อิโอริพูดคำเรียกเจ้ากรรมนายเวรมาด้วย ซึ่งรวมถึงในบางครั้งเจ้าตัวก็มีหน้าที่รับแชร์ความซวยตามอิโอริไปด้วย ทั้งๆที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย มาทางด้าน Pandemonium Society Pandemonium Society คือสภานักเรียนของเกฮนาจึงเป็นเหมือนหน่วยงานที่ใหญ่กว่าคณะกรรมการวินัย กับหน่วยงานนี้ตัวอิโอริไม่ค่อยอยากยุ่งเกี่ยวสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้ตัวเธอรู้สึกเกรง ครั้งที่เจอกันล่าสุดของอิโอริกับสมาชิกของ Pandemonium ก็คือ การสำรวจประจำปีซึ่ง Pandemonium ส่งอิโรฮะมา เท่าที่เรารู้กันอิโรฮะเป็นคนที่ละเอียดมาก เป็นจอมเฮียบที่ทุกอย่างมันต้องเป๊ะ การทำงานแบบที่ยังมีความเลินเล่อของอิโอริจึงไม่สามารถทำให้ตัวอิโรฮะพอใจได้ และต้องถูกตัดคะแนนไปตามระเบียบ ทางด้านชมรมชิมอาหาร นี่ถือว่าเป็นศัตรูคู่ฟ้าของอิโอริมาอย่างยาวนาน ซึ่งทางชมรมชิมอาหารนั้นมีเพียงแค่สองคนที่กลัวอิโอริก็คือจุนโกะกับอิซุมิ ส่วนอีกสองคนไม่ได้กลัวอะไรอิโอริเลย โดยฮารุนะพูดอย่างชัดเจนว่าคณะกรรมการวินัยที่ไม่มีฮินะ พวกเธอไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัว ซึ่งตรงนี้อาจจะมองได้ว่าฮารุนะกับอาคารินั้นมีฝีมือพอๆกับอิโอริเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ เพราะว่าหัวหน้าอย่างฮารุนะนั้นมีความสามารถในการประเมินพลังของอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดี ส่วนอาคาริก็เคยโดนซึรุกิอัดยับมาแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังอยู่ในระดับแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ทางด้านแก๊งรับจ้างสารพัด หกสิบแปด ก๊วนนี้เป็นอีกหนึ่งก๊วนตัวป่วนที่สร้างความเหนื่อยใจให้กับพวกอิโอริ พวกอารุเป็นพวกที่รับจ้างทำงานแบบผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นจึงผิดระเบียบอย่างชัดเจน แม้ว่าจะตามจับสักเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะจับได้สักที ซึ่งหลายๆครั้งนั้นมันเกิดจากความประมาทของอิโอริเอง ไม่ว่าจะเป็นการถูกลอบโจมตีจากฮารุกะ หรือเป็นการเหยียบกับระเบิดของมุสึกิ แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะทีมเวิร์คของพวกอารุเหนือกว่าด้วยล่ะนะ ทางด้านความสัมพันธ์กับเซนเซ First Impression ของทั้งสองคนนั้นค่อนข้างแย่ เพราะตอนที่อิโอริเจอกับเรานั้น ตัวเราเผลอทำเหรียญตกไปในท่อ ซึ่งทำให้เราต้องลงไปงมหา แต่อิโอริดันนึกว่าเราเป็นคนโรคจิตที่ลงไปในท่อเพื่อส่องดูกางเกงในผู้หญิง จากนั้นเราเลยกลายเป็นสุดยอดตัวแสบของกิวาทอส ทุกครั้งที่เจออิโอริต้องเป็นจังหวะนรก ไม่อยู่ในสภาพจำแย่ก็อยู่ในสภาพที่น่าอาย แน่นอนว่าสำหรับเซนเซแล้วอิโอริจังนั้นเป็นคนที่น่าแกล้งเล่นเป็นที่สุด และสำหรับอิโอรินั้นเซนเซเป็นคนสุดเกรียนที่ชอบพูดอะไรพิลึกพิลั่นทำอะไรแปลกๆ เป็นคนโรคจิตที่ชอบความเจ็บปวด เธอมักจะชอบพูดว่าทำไมฮินะถึงไว้ใจคนแบบนี้ได้ ซึ่งในส่วนของฝีมือนั้นตัวเธอก็ยอมรับอยู่หรอก วีรกรรมต่างๆที่เซนเซได้ทำไว้กับอิโอริจังนั้นมีค่อนข้างมาก เช่น แอบซื้ออัลบั้มรูปสมัยเด็กของอิโอริจากตลาดมืด หรือถ่ายภาพตอนเธอตกหลุมพรางเก็บเอาไว้ และวีรกรรมที่เห็นจะแสบที่สุดก็คือ ชวนอิโอริมานอนใต้กองทรายด้วยกัน ซึ่งพอเธอเผลอหลับไปก็ทำเป็นงานศิลปะซะเลย ที่สำคัญก็คือมันผสมซีเมนต์เอาไว้ อิโอรินั้นมักจะมีความหยิ่งและทรนงในตัวเองว่าเซนเซมันคงไม่กล้าทำในคำขอแปลกๆของเธอ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ตัวอิโอริคิดผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียวเชียว และยังเป็นเรื่องที่สร้างความอับอายให้กับเธอต่อหน้าทารกำนันด้วยคำขอบ้าๆที่ว่าถ้าอยากจะพบกับประธานให้ได้ก็เลียรองเท้าของฉันก่อนสิ กลายเป็นว่าเซนเซมันเลียจริงๆ ท้ายสุดคนที่ต้องอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีตอนนั้นก็เลยกลายเป็นอิโอริแทน อิโอรินั้นมีประวัติในการทำร้ายร่างกายของเซนเซบ่อยมาก ตั้งแต่เตะหน้าแข้ง เหยียบ ต่อย ทุบ แน่นอนว่าจะทำอย่างไรเซนเซมันก็ไม่โกรธหรอก นั่นเพราะว่าฉันชอบขาของอิโอริจังยังไงล่ะ อิโอริเป็นสาวน้อยที่มี signature เรื่องความซวย ซวยชนิดว่าสั่งได้ตามใจนึก และต่อให้ไม่ได้สั่งความซวยก็มาถึงตัวอยู่ดี เช่น พักผ่อนอยู่ดีๆก็มีเรื่อง จับฉลากลาดตระเวนก็มักจะได้เวรตอนดึกหรือไม่ก็วันหยุด เช่น ตอนช่วงปีใหม่ที่พวกอารุไปเจอกับอิโอริเจ้าตัวก็เข้าเวรเพราะจับฉลากได้เข้าเวรวันขึ้นปีใหม่พอดี และเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวพูดเรื่องดีๆออกมา มันจะเป็นการเรียกเจ้ากรรมนายเวรออกมาหา ซึ่งเราจะเห็นได้จากเนื้อเรื่องอีเวนต์ซัมเมอร์ของเกเฮนาซึ่งพอเจ้าตัวพูดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คงไม่เป็นไร ปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรก็ออกมาหาปั๊บ ซึ่งชินัสึรู้ดีและพยายามห้ามไม่ให้อิโอริพูดอะไรออกมาในเวลาปฏิบัติภารกิจ ส่วนเหตุผลก็ไม่ใช่อะไรหรอก ตัวเธอไม่อยากรับความซวยไปกับอิโอริด้วย เรื่องราวสุดซวยของอิโอริครั้งหนึ่งนั้นเราจะพบได้ในเนื้อหาย่อยของชมรมโภชนาการ อิโอริในตอนนั้นมาตรวจสอบความเรียบร้อยของโรงอาหาร หลังจากมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของคณะกรรมการวินัยมีอาการอาหารเป็นพิษ ซึ่งโรงอาหารมันก็ค่อนข้างสะอาดและเรียบร้อยดี จะมีก็แค่อาหารในหม้อหนึ่งซึ่งเหมือนว่ามันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต ท้ายสุดนั้นพอไม่มีอะไรตัวเธอก็เลยคิดจะกลับ และเพราะตอนนั้นตัวเธอหิวน้ำอยู่พอดีก็เลยขอน้ำดื่ม แต่เครื่องดื่มที่นำมานั้นมันเป็นน้ำผลไม้ที่จูริเป็นคนทำ พวกเรารู้ดีกันอยู่แล้วนะว่าหากจูริทำอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรแล้ว มันจะไม่ใช่อาหารแต่มันจะเป็นอาวุธเคมี ผลก็คืออิโอริวูบทันทีและเกือบจะได้ไปหาบรรพบุรุษ และก็เกิดอาการอาหารเป็นพิษไปตามระเบียบ ตัวเนื้อหาส่วนที่ตัวอิโอริเจ็บตัวนั้นมันจะมีค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว รวมถึงใน แอล ทู ดี ของเจ้าตัวด้วย ในส่วนของอิโอรินั้นมีจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอว่ายน้ำไม่เป็น แต่นั่นไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอไม่มีเวลาว่างในการฝึกซ้อมเหมือนฮีนะ แต่เหตุผลนั้นมันเป็นเพราะตัวอิโอริโดดเรียนว่ายน้ำต่างหาก นั่นทำให้ตัวเธอต้องมาทำตัวลับๆล่อๆเพื่อซื้อห่วงยางลายเป็ดน้อย แต่พอทำตัวลับๆล่อๆก็เลยโดนเซนเซเจอเข้าตามระเบียบและในปัจจุบันตัวเธอพอจะว่ายน้ำได้แล้ว ถึงแม้ตัวอิโอริจะเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด แต่ตัวเธอก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดานี่แหละ เธอต้องการพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายบ้าง ต้องการเที่ยวเล่นตามประสาเด็กผู้หญิงบ้าง ตัวอย่างชัดๆที่เห็นก็คือตอนอีเวนต์ซัมเมอร์ซึ่งพอเจ้าตัวได้ยินว่าอาโกะหลอกฮินะให้ไปพักผ่อนที่ชายหาด ตัวเธอก็กุลีกุจอเตรียมชุดว่ายน้ำทันที ไม่ต้องถามเลยว่าเจ้าตัวตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากแค่ไหน เพราะหลักฐานมันก็มัดตัวแน่นมาก ในส่วนของ แอล ทู ดี ในชุดว่ายน้ำของเธอก็เช่นกัน เธอหาช่วงเวลาว่างๆสำหรับการพักผ่อนเพื่ออาบแดด แต่ก็ยังปากแข็งบอกว่าตัวเธอจะไล่ตามพวกตัวป่วนไป ถึงอิโอริจะคิดว่าตัวเธอหลอกเราได้เนียนแล้ว แต่นี่มันใคร มันเซนเซผู้เชี่ยวชาญเรื่องการอู้งานเชียวนะ เพราะฉะนั้นเราจึงไปเห็นเจ้าตัวอยู่ในสภาพที่อาบแดดอยู่แบบนั้นนั่นแหละ เรื่องราวของสาวน้อยดวงกุดอย่างอิโอรินั้นยังมีหลายส่วนที่ยังไม่ได้เปิดเผยในเนื้อหาหลัก แต่ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน จบลงแล้วสำหรับประวัติของชิโรมิอิโอริสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ